สวัสดีครับ เช้าวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านกำลังจะไปทำงานนะ รวมทั้งแอดด้วย ก็เดี๋ยวลงคลิปสักหนึ่งคลิป สักสองคลิป เพื่อ เริ่มต้น ต้อนรับ FIFA Day FIFA Day ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก นะฮะ เราจะมีนัด ชมและนัดเชียร์ ฟุตบอลโลกรอบที่สอง โซนเอเชียบ้านเรานะครับ พูดถึงโซนเอเชียบ้านเราเนี่ย ทีมชาติไทยเราอยู่กลุ่ม C นะครับ ในรอบที่สองเนี่ยเราอยู่กลุ่ม C ทั้งหมดมีอยู่เก้ากลุ่มนะครับ เก้ากลุ่มเนี่ยเขาจะคัดเลือกเอาที่หนึ่งและที่สองนะครับ เข้าไปรอบ สิบแปด ทีมสุดท้าย นั่นหมายความว่า ในแต่ละสาย หนึ่งถึงสอง เข้ารอบครับ เข้ารอบสาม เข้ารอบสามไป เขาเรียกว่ารอบที่สามนี่รอบ สิบแปด ทีมนะ รอบ สิบแปด ทีม แบ่งออกเป็นสามสายสายละหกนะครับ เอาที่หนึ่งถึงที่สองเนี่ยเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก ปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ เข้าไปเล่นในในรอบสุดท้าย ส่วนที่สามที่สี่เนี่ยไปเพย์ออฟอีก เพื่อหาลำดับที่หนึ่งที่สองเป็นแปดทีม แล้วก็ ที่สี่ที่สามมั้งที่สามของแต่แต่ละอันดับของรอบรอบที่สี่นะ ก็จะไปคัดเลือก กับ อีกทวีปอื่นนะครับ เดี๋ยวรอคนยืนยันกันอีกทีหนึ่ง พูดถึงทีมชาติไทยเราเนี่ย มีข่าวว่า มุ้ย เริ่มฟิต ชนาธิปเริ่มเริ่มมาอะไรประมาณนี้โอ้เป็นข่าวที่ดีมากครับสำหรับ ทีมชาติไทยเรายังไงก็ มีเดอะมุ้ยไว้เนี่ยเป็นตัวพลิกเกม ลุกได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะฮะ ก็หวังว่ามุ้ยจะกลับมานะครับผม ผมเห็นข่าวใน หลายๆสำนักอ่ะที่ออกมาโพสต์กัน ก็ต้องเอากำลังใจช่วยให้โค้ชอิชิอินำพาทีมชาติไทยของเรา ไปให้รอบลึกที่สุดนะฮะ เราอยากไปฟุตบอลโลกเราอยากเห็นทีมช้างศึก บ้านเกิดของเราไปฟุตบอลโลกนะครับ ไม่ไกลเกินฝันนะครับแต่ก่อนยังไม่ได้เหรียญโอลิมปิกนะครับ เราก็ยังทำได้อะทำได้ทุกสมัยเลย ฟุตบอลโลกจะรออะไรเล่าอ่าเราจะรออะไรเล่าเราก็ต้อง เราก็ต้อง ไปให้ได้อะครับตั้งเป้าไว้เลยเราต้องไปให้ได้ด้วยวิธีไหนก็ตามเราต้องไปให้ได้อะครับ ทั้งหมดในมีเก้าสายนะครับกลุ่ม A เนี่ยประกอบด้วยกาตาร์คูเวตอินเดียแล้วก็อัฟ อัฟกันนะครับ อัฟกานิสถาน ก็กาตาร์เนี่ย ยังร้อนแรงตั้งแต่ เอ เอฟ ซี แล้วแหละ แข่งสองชนะสองมีหกแต้ม คูเวตแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สามแต้มตามด้วยอินเดียสามแต้มอัฟกันยังไม่ได้มีแต้มนะครับแพ้รวดเลย กลุ่ม B ญี่ปุ่นอ่ามีหกแต้มนะครับ เกาหลีเหนือ มีสามแต้มซีเรียสามแต้มพม่าศูนย์แต้มนะครับ อ่ากลุ่ม C ทีมชาติไทยเราเนี่ยฮะเกาหลีใต้นะครับ มีหกแต้มนะครับตามด้วยทีมชาติไทยเรามีสามแต้มและจีนสามแต้มสิงคโปร์ศูนย์แต้มนะครับ โดยทีมชาติไทยเราจะไปเยือนเกาหลีใต้ก่อนในวันที่ยี่สิบเอ็ด และมา อีกอาทิตย์หนึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบหก เราจะต้อนรับการมาเยือนของเกาหลีใต้บ้างนะครับเดี๋ยวแอดมีอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราติดตามรับชมกันได้นะครับ ที่ พูดถึงตารางของทีมช้างศึกจนถึง เดือนมิถุนายน กลุ่มดีนะครับมาเลเซียมีหกแต้มโอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลย แข่งสองชนะสองมีหกแต้มนะครับเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะครับโอมานมีอยู่สามแต้ม กีกิสถานสามแต้มแล้วก็จีนไทเปไต้หวันนะฮะศูนย์แต้ม อิหร่านนะครับอิหร่านคือกลุ่ม E ละ อิหร่านสี่แต้มอุซเบย์สี่แต้มเติร์กเมนิสถานและฮ่องกงทีมละหนึ่งคะแนนนะครับ กลุ่ม F นะครับอิรัก มีหกแต้มเวียดนามสามแต้มฟิลิปปินส์และอินโดทีมละหนึ่งคะแนนนะครับ เนี่ยสายนี้เนี่ยขับเคี่ยวกันมาตั้งแต่อยู่ เอ เอฟ ซี เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ ตั้งแต่เดือน มกราถึงกุมภาเลยฮะสายนี้ยกเว้นฟิลิปปินส์นะครับเนี่ยมาเจอกันอีกก็เจอกันมาแล้วแหละฟุตบอลโลกมันมาก่อนเนาะ กลุ่ม G นะครับ ซาอุหกแต้มทาจิกิสถานสี่แต้มจอร์แดนหนึ่งแต้มนะครับ กลุ่ม H ยู เอ อี หกแต้มบาห์เรนสามแต้มเยเมนสามแต้มนะครับ กลุ่ม I นะครับกลุ่ม H นะครับตะกี้กลุ่ม I นะครับ สุดท้ายแล้วออสเตรเลียหกแต้ม เลบานอนสาม สองแต้มแล้วก็ปาเลสไตน์และบังกลาเทศหนึ่งแต้มบังกลาเทศได้ได้แต้มถือว่าเก่งนะครับเก่งเก่ง เอากลุ่ม I เนี่ยโอ้โหเห็นออสเตรเลียแล้ว ก็จริงๆแล้วเขาขึ้นต่อโซนโอเชียเนียนะครับแต่โซนโอเชียเนียนะ อาพูดตามความเห็นนะครับยังอ่อนกว่ากว่าโซนเอเชียนะฮะเขาต้องการมาพัฒนา อะไรนะฮะมาเป็นตัวเขาเรียกอะไรโปรไฟล์ให้กับฟุตบอลเอเชียนะครับออสเตรเลียตั้งแต่ปี สองพันห้าแล้ว เอ เอฟ ซี ก็ ให้เขามาเตะในโซนเอเชียนะครับก็ทำให้ทีมชาติไทยเรา แล้วก็ทีมทุกชาตินั้นหนักไป <laughs> ครับติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้แอดก็เอาตารางมาให้รับชมก่อน FIFA Day เนาะ อ่ะสวัสดีครับ